สวัสดีครับวันนี้มาเจอเคนนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับติดงานนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ก็เลยไม่มาถ่ายนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายนะครับ แล้ววันนี้นะครับจะมาถ่ายวัวลุงนะครับ ที่ซื้อให้ลุงเลี้ยงนะครับทำตามสัญญานะครับถ้าเลิกเหล้าจะซื้อวัวให้เลี้ยงนะครับ ผมก็ซื้อวัวให้ลุงมาเลี้ยงนะครับสองตัวนะครับ เป็นไทยใหญ่นะครับ อ่าสมบามันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า อ่าผมซื้อให้ลุงนะครับ จะเป็นลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ตามมาเลยนะครับ วันนี้ลุงก็อยู่ที่วัวแล้วครับ เป็นวัวไทยใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับท้องห้าเดือนนะครับ นี่นะครับ เจ้าของเขา เจ้าของเขาเลี้ยงนะครับ นี่เชื่องมากเลยนะครับ นี่คือลุงปานนะครับ อ่า ลุงปานลุงปานชอบไหมนี่
ชอบ
เอาลุงปานว่าชอบนะครับ ชอบเลี้ยงวัว
ชอบ
แล้วนี่ผมปิ๊กไปกินเหล้าเนาะ
ไปแล้ว
<laughs> ตอนนี้เรื่องถาวรเนาะบอล
เลิกถอน
อ๋อดีละดีละ ตอนนี้ลุงปานเขา ตื่นเต้นมากนะครับ กับวัวใหม่ของเขานะครับ ตัวนี้นะครับ ท้องห้าเดือนแล้วนะครับ เป็นพ่อบามันแดงนะครับ เป็นพ่อคุมฝูงนะครับ อ่าเขาจะมีรูปร่างนะครับ มีดื้อด้วยนะครับ จะเป็นไทยใหญ่ผสมนะครับ อ่ารูปร่างเขาจะค่อนข้างตัว ตัวเล็กนิดหน่อยครับ ประมาณร้อยสามสิบนะครับ ผมจะรอดูลูกเขานะครับ ให้ลุงปันรอลูกรอรอดูลูกเขานะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ต้องลุ้นเอานะครับ ว่าเป็นตัวผู้ว่าตัวเมียนะครับ นี่ครับ ตื่นเต้นกับผมอีกครับ เมื่อวาน เมื่อวานนะครับตื่นเต้นกับผมอีกครับ เมื่อวานนี่มาดูสถานที่แล้วนะครับ ว่าจะวัวลงที่ไหนนะครับ มันมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ของลุงปันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตัวนี้เป็นตัวขาวนะครับ นะครับลุงปันนำไปเลยครับ เจ้าของวัว นี่ นี่เชื่องไหมลุงปันประมาณดีเนาะ
น่ะ
เอา ชอบอ่ะชอบชอบอ่ะเชื่องชอบเชื่องอ่ะ
จบ
ตัวนี้นี่บัตแตงดังเนาะลุงปันเนาะมันกุนอยู่เนาะ
เฮ้ย คุณ
ตัวนี้นะครับเชื่องเชื่องทุกตัวนะครับ มันน่ารักมากครับนิสัยมันนะครับ ตัวนี้ท้องสามเดือนนะครับ เป็นไทยใหญ่เหมือนกันนะครับ ไทยใหญ่นะครับ ตัวนี้จะตัวโตกว่าตัวนู้นนะครับ แต่ท้องเขาจะเล็กกว่าตัวนู้นหน่อยครับ เดี๋ยวรอลุ้นลูกมันนะลุงปันเนาะ ตัวนี้นะ
เราขอลูกมัน
เราขอลูกมันนะครับ นี่ลุงปันรอขอลูกมัน ลุงปันนี้ถ้าลุงปันเลี้ยงได้จะจะขาย จะลูกเกินมาก็จะขายลูกมันหรือว่าลุงปันจะอันนี้แล้วแต่ตามแต่ลุงปันวันนี้เลี้ยงได้
เลี้ยงไว้ก่อน
เลี้ยงไว้ก่อนเนาะ ให้ลูกมันเกิดมาหรอ
ถ้าลูกมันงามก็จะเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวถ้ามีเงินถ้ามีทุนนะต้องบอกให้แฟนคลับนะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์กดติดตามนะครับ จะผมจะได้มีทุนซื้องัวลุงปันมาเลี้ยงนะครับ นี่ครับ เพราะแกก็ ทำตามสัญญาจริงๆนะครับเลิกเหล้าจริงๆนะครับ เอ๊ะสีสักหน่อยบอกมาเองเนี่ย ฮะเอาไปล้างรอบสักหน่อยบอก
อืมโอเค ไป
อย่างได้ก็ได้บอกไปครับ ที่จริงนะครับลุงปานนะครับก็มีช่องของเปิ้ลนะครับกับช่องเฟมัสเบบี้ล้านนานะครับ อ่าอีกช่องหนึ่งนะครับฝากไปกดติดตามเฟมัสเบบี้ล้านนาด้วยนะครับลุงปานเขาจะทำเกี่ยวกับ เอ่อการ การไปไปหาปูหาป่านะครับการใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เอ่อรอมันคลอดนะลุงปานเนาะเดี๋ยวเราก็เอามาพอลูกมาให้ก่อนเนาะว่าจะงามว่ามันงามเนาะเดี๋ยว
พอลูกมันก่อน
เอฟ ซี เปิ้ล เปิ้ลมาพอตัวครับมาชมตัวเปิ้ลจะรอลุ้น เนาะและอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่พ่อผมซื้อมานะครับเพิ่งซื้อมานะครับ ตัวนี้ตัวแดงนะครับ เราเราไปดูตัวแดงครับนี่ลุงปานเปิ้ลก็ ช่วยกันเลี้ยงนะครับลุงปานเปิ้ลก็ดีมากครับตอนนี้เลิกเหล้าเปิ้ลดีมากเปิ้ลช่วยกันเลี้ยงนะครับ มาดูนะครับนี่ครับเป็นบาบ้านแดงนะครับ สวยมากครับตัวนี้ครับเขาสูงมากครับ ประมาณร้อยห้าสิบนะครับท้ายประมาณร้อยห้าสิบครับ ตัวนี้นะครับท้องสามเดือนนะครับ ผมไม่รู้ว่าท้องกับพ่อตัวไหนนะครับ เพราะว่าพ่อซื้อมานะครับ อันนี้น่าจะซื้อมาประมาณ รู้สึกว่าพ่อจะบอกว่าห้าหมื่นกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ สีสวยมากครับ เป็นตัวใหญ่มากครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะแดงนะครับ แต่แดงไม่มากนะครับ แต่ถือว่าเป็นแม่บอกที่ดีนะครับ เดี๋ยวรอสายลูกนอกนะครับแต่รอรอลุ้นลูกที่เขามาก่อนนะครับ ว่าจะเป็นลูกอะไรนะครับ จะเป็นบาร์มันแดงนะครับ แข้งขาโตมากเลยนะครับ ตัวนี้ผมว่าสวยมากครับ ประมาณเขาได้ลูกประมาณลูกสองอยู่ในท้องนะครับ ตัวนี้นะครับวัวค่อนข้างอายุน้อยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ มา ทำตามสัญญานะครับ ที่ให้กับลุงปอนไว้นะครับ แล้วก็ถึงแม้นะครับวัวจะเป็นพันธุ์ที่ไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมตามงบนะครับเนาะถ้ามีมากผมก็ซื้อให้ลุงปัน ดีหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้งบน้อยนะครับ เลยซื้ออย่างนี้ให้ลุงปันเลี้ยงก่อนนะครับ เพื่อจะให้เขาออกลูกนะครับ แล้วให้ลุงปันต่อยอดนะครับ แล้วนะครับใคร ชื่นชอบนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วสนับสนุนคลิปของผมนะครับ วันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมไปถ่ายจะไปถ่ายวัวที่ไหนนะครับคอยติดตามผมนะครับ แล้วก็ผมกลับมานะครับ มาถ่ายให้ทุกคนดูแล้วนะครับ วันนี้สวัสดีครับ